สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันนะจ๊ะ หรรษามหาสนุกประจำในวันอังคารที่ 20 มกราคม 2569 นะครับ วันนี้ก็ขึ้น 2 ค่ำเดือน 3 ปีมะเสงนะครับ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ ไม่ว่าจะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ นะ สามารถทำได้เฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น จะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการให้ฤกษ์ในการคำนวณ นะ ท่านใดสนใจให้ดูฤกษ์ดูยามทำการมงคล ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่ดูศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์เนี่ยนะ ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ นะ มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน นะ เพราะฉะนั้นหลายคน หรือบางคนเป็นนักช่างฝัน นะครับ คุณจะฝันอะไรก็แล้วแต่นะ วันนี้เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายในเรื่องของความฝันนะครับ นะ ถ้าฝันถึงตัวเลขคุณก็ไปตีความหมายเป็นตัวเลขได้นะ พูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับ ประจำในวันอังคารเนี่ย มีทุกข์มาก ก็คือใส่ชุดเก่า ที่เคยใส่ไปแล้วของเก่าถึงแม้ซักใหม่ก็ถือว่าเก่า ใส่ได้นะ สระหัวใหม่ในวันอังคารเนี่ย ชนะศัตรู วันนี้นะครับให้ทุกคนสระผมแต่เช้า จะชนะศัตรู ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ไม่นะครับไม่ตัดผมนะ ตัด เล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ยพัดภาคที่อยู่ในดวงชะตา นะครับ มาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือนะดวงปัวหยีสีเขียวในฐานวัน วันนี้เป็นวันปีเกียงเสียกัวเป็นซี สวยแปะสีหมอเจาะ ทอเอียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ เป็น <coughs> สินแสเนี่ยนะ ซึ่งดูฮวงจุ้ยเนี่ย คุณต้องรู้ ทางเดินของน้ำนะ ถ้าใครไม่รู้ทางเดินของน้ำเนี่ยไม่ใช่นะ <laughs> มันเป็นบทที่ สินแสทุกคนต้องรู้นะ เสียงแซหมกยกกวนตัวลิมกัวตีหัวซวยแปะซี่หมอเจาะ ทอเอียง นะครับ นะเพราะฉะนั้นคุณจะดีแบบไหน วันนี้เป็นวันกะโง่นะครับวันนี้ใครเป็นคนธาตุไม้ ให้ใส่สีเขียว ไม่ว่าจะเป็นเขียวอ่อนหรือเขียวเข้ม นะครับก็จะดีในดวงชะตา นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยทางทิศเหนือทิศใต้ เหนือใต้เนี่ย หน้าบ้านไม่ว่าคุณจะหันหน้าทิศเหนือหรือทิศใต้ก็ตาม หลังคาบ้านควรเป็นสีเขียว นะ เป็นเขียวอ่อนเขียวเข้มก็สุดแท้แต่เอาดูให้มันสวยงาม <coughs> เขาเรียกฮวงจุ้ยภายนอกมันจะช่วยให้บ้าน หลังนี้ ไม่มีความวุ่นวายใดๆที่จะเกิดขึ้นในบ้านครับ นะ บ้านอื่นที่เขาทะเลาะเบาะแว้งคือมันขัด ภายนอก แต่ถ้าบ้านใดคุณไปสังเกตถ้าหลังคาบ้านสีเขียวหันใต้เหนือนะ ไม่ค่อยมีเรื่องวุ่นวาย นะครับในบ้านนะแต่ข้างนอกไม่รู้นะ <laughs> คือออกนอกบ้านไปอ่ะ ของใครของมันแต่ภายในบ้านจะไม่ขัดแย้ง เขาเรียกว่าแก้ฮวงจุ้ยภายนอกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยนะครับ ปัง นะ ได้ CMC ใบที่ 12 นะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยนะ เต็มไปด้วยอุปสรรค เพราะฉะนั้นต้องอดทน สวดมนต์ไหว้พระบทนี้ครับ เป็นมงคลครับ ให้อย่างเต็มที่แล้ว แคปไปจดไป ไปปริ้นออกมานะ หรือไม่ก็ปริ้นแล้วไปแจก ให้แจกครับ นี่คือบทของอาจารย์นะ หมอฤทธิ์ผ่าดาวไทยซือเป็นผู้สร้าง เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงฟ้า CMC ใบที่ 12 นะ อย่างที่บอกต้องอดทนนะครับ ต้องระมัดระวังรอบคอบจะประมาณนะ ให้ถอยหลังกลับมาตั้งหลักก่อนดีที่สุด ความคาดหวังในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีอุปสรรค ขอให้ท่านอดทนรอคอยนะครับ ความรักในช่วงนี้ต้องใช้ความอ่อนน้อมอดทนนะครับ จึงจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ พูดถึงในเรื่องของดวงชะตาในเรื่องธุรกิจ ค้าขายของท่านในช่วงนี้จะพบกับอุปสรรคปัญหาขอให้ท่านอดทนนะครับ ในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยยังไม่สามารถหางานทำได้ต้องรอไปสักระยะหนึ่ง พูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบเนี่ยค่อนข้างดีนะคะแนนสอบ พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ ถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้นะครับ ของท่านก็ดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องนะ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ให้ดี อาการจะดีขึ้นนะครับ โรคที่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางสมอง แล้วก็โรคทางปอดเนี่ย ปอดต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ ในดวงชะตานะ ปอดนะเฮ้ยปอดใหญ่ หายใจปอดใหญ่นะ คนที่อะไรหน้าอกใหญ่ๆนะ ปอดบวม <laughs> เขาบอกแบบนั้นนะเป่าลมนะ ปูด <laughs> อุ้ย ลูกโป่ง อันนี้ ต่อมานะ AI ภาษาก็ที่เขาเห็นนะ AI ก็บุ๋มเขาดูเป็นลูกโป่งนะ <laughs> AI ก็บอกเป็นลูกโป่ง อันนี้ต่อมา มาพูดถึงปั๊บ เดี๋ยวก่อน ปรากฏ เอ้ย ถึงไหน ยัง เดี๋ยว ท่านประธานที่เคารพครับ หนูยังงงว่าทำไมมันเร็วเหลือเกิน มาถึงดวงชะตาตามวันเกิด สีที่ควรเว้นให้เว้นเหลือง เหลืองไม่ดีครับ นะ โอ้ นึกถึงออกอะ วันก่อนน่าจะหลายวันแล้วแหละเห็นข่าวใน Facebook ไง เราก็ เอ๊ะโอ้โห ตั้งแต่เกิดมานะที่เห็นเนี่ยมีแต่พระกระโดดกำแพง มีแต่พระกระโดดกำแพงเนี่ยนะจีวรปลิวเลย แต่นี่เห็นได้ชัดเจน น่าจะออกข่าวอ่ะ พระกระโดดหลังคากระบะ เรียกไหมกระโดดรถกระบะ แล้วโดดไปหนีตำรวจ เป็นงั้นไปเพิ่งเคยเห็นนะพระกระโดด เขาเรียกอะไรนะพระกระโดดรถกระบะ ว่าไป อันนี้ มาพูดถึง สีดีก็จะมีสีชมพูเหลืองส้มดำเป็นต้น นะครับสีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้ นะ ก็คือสีส้มหมากสุก ทิศที่ดีคือทิศตะวันตก ทิศที่ไม่ดีคือทิศตะวันออกเฉพาะในวันนี้นะครับ ตัวเลขนำโชคเนี่ยก็จะมีเลข1นะ มี5มี7ครับ ได้วันนี้นะ ต่อมา มาพูดถึงคนเกิดวันอังคาร นะอย่างที่คุณเห็นรูปพระอังคาร เทวดาพระอังคารหรือเทวดาทั้ง7องค์8องค์ มี9องค์ นะครับพระเกศก็มีแต่คุณยังไม่เห็นหรอก พระเกศของอาจารย์ถ้าคุณเห็นคุณก็อาจจะเห็นในหน้าเพจ ในหน้าช่อง YouTube ของอาจารย์ นะจะมีดาวพระเคราะห์ นะครับทั้งไทยทั้งจีน นะ ก็แบ่งแยกซ้ายขวา นะครับนี่คือประจำในช่องของอาจารย์ นะเขาเรียกเป็น อะไรนะเป็น brand ambassador <laughs> ออกแบบเองครับ <coughs> อันนี้ มาพูดถึง คนเกิดในวันอังคาร นะคนวันอังคารมักมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ อย่างเต็มที่ นะครับตั้งใจทำสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ มาพูดถึงในเรื่องของคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ย คุณจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับในช่องปากเหงือกและฟัน ระบบทางเดินอาหารโรคกระเพาะ นะครับพูดถึงในเรื่องของคนเกิดในวันเสาร์เนี่ย เจ้าชะตาจะได้รับการยอมรับนับถือ จากเรา ผู้มีอิทธิพล นะให้ความเกรงอกเกรงใจคุณดี คนวันพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นสีคือความรู้สติปัญญาคุณดีครับ ก็นำพามาซึ่งโชคลาภที่ดีเข้ามา คนวันพุธกลางคืนเนี่ย นะในเรื่องของความคลั่งไคล้ศรัทธาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคุณเชื่อคุณจะเชื่ออย่างเต็มที่ นะครับถ้าใครตักเตือนก็ค่อนข้างยากนะมีโอกาสที่ดีโชคลาภด้านอบายมุขการเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมาคนวันศุกร์เหนื่อยต้องอดทนครับ นะโอนอดทนคนวันอาทิตย์ดีมีมิตรเพื่อนฝูงผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน คนวันจันทร์เนี่ยให้ระวังปัญหานะครับ ถูกหลอกเชื่อคนง่ายตกน้ำตกท่าเป็นสำคัญ นะครับนะคุณจะเห็นแมวอาจารย์กินไม่หยุดเลยกินเก่ง นะขอตังค์ซื้ออาหารให้แมวหน่อย <laughs> ตังค์ไง Super Thanks Super Thanks เนี่ยโยนให้จารย์เยอะๆหน่อย ซื้ออาหารให้แมว นะ แบ่งกันกินนะ <laughs> อันนี้ ต่อมา แหม <coughs> ถึงไหนเนี่ย ปั๊บปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับช่วงเทลี่ทอปปี้นะ วันอังคารเนี่ย วันนี้พฤหัสเสีย ราหูเสีย จันทร์ย้าย 23:36 น.จันทร์ย้ายไปไหนไปอยู่กุมครับ ระวังนะ คนกุม คนสิงห์เนี่ย2 วันครึ่งพินทุบาท ระวังนิดนึงนะ นะอสุริน ถึงลัคนาใน นะ ต้องทับจันทร์นะ ใช่ไหม <laughs> โดนครับหมุนทายใครไม่เคยพลาด ถ้าเรื่องร้ายๆนะ <laughs> ไอ้ อันนี้ ตืดหมดยังเนี่ย โอเคนะมาพูดถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีน นะครับปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะจ๊ะ วันที่20วันนี้เป็นวันม้าไม่ถูกกับหนู เพราะฉะนั้นคนหนูหลบไปครับ วันนี้ไม่เหมาะกับการย้ายบ้านเดินทางไกล หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบประตูเครื่องบด นะวันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าขอบุตร นะครับหรือดูในเรื่องของบริวาร นะ แล้วก็ สร้างบ้านซ่อมแซม มั่นหมายแต่งงานจับโจรผู้ร้ายนะครับ ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศโชคลาภก็คือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ช่วงเวลาที่ดีคือตี 3ถึงตี 5นะ แล้วก็ 11 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม สีเสริมประจำวันคือเขียวอ่อนเขียวเข้มสีโชคลาภคือขาวเทาแล้วก็สี ทอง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  ยาแก้ไอ น้ำทอง <laughs> เห็นนะกลายเป็นหัวโบคนหัวโบราณนะ หัวโบราณ จนคนเขาบอกว่าหัวโบราณจริงๆเนี่ย อันนี้ ต่อมาแล้วต่อไป ใช้อะไรชมยงครบแล้วใช่ไหมมาเริ่มราศีจาก เริ่มเมษครับ คนเมษเนี่ย เสาราหูคุณก็อยู่ดีนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะในเรื่องของงาน นะครับในดาวประจำตัวก็อยู่กรรมะการงาน จันทร์เสียอยู่ไหนโอ้โหจันทร์อยู่ในวง ระวังนิดนึงอย่าประมาทนะ ระวังผู้หญิง นะ ระวังนิดนึง ในดวงชะตาของคุณ เรื่องงานเรื่องการ ต่อมาคนเกิดราศีพฤษภครับ คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาคุณเรื่องงานเสาราหูไม่เสีย ให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียง นะครับเพื่อนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะในด้านการเงินของคุณเนี่ยดาวพุธวันนี้ครับ พุธมีโอกาสได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนหรือต้องเดินทางติดต่อสื่อสารจึงจะดีครับ ต่อมา <coughs> ชาวลัคนาราศีเมถุน คนราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะอิทธิพลดาว พฤหัส กุมรัก กรรมะกุมรักงานวันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ แต่ดาวประจำตัวคุณยังอยู่ในมุมไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเขาไว้ดีที่สุด นะขอให้ทำแต่ในสิ่งที่ดีๆนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎดวงชะตาคุณเรื่องงาน ก็จะมีสัญญาข้อตกลงเจรจา นะครับคำพูดโต้เถียง วิวาทะโทสะต้องใจเย็นอย่าใช้อารมณ์ พูดได้ดีเข้าไว้ส่วนการเงินจะหมดเปลืองไปกับเพศตรงข้าม นะแต่ก็จะรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน นะครับต่อมาชาวราศี สิงห์คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณไปอุดมเกณฑ์ ในเรื่องงานดาวศุกร์อยู่อริต้องระวังเรื่องงานอยู่นะครับการเงินก็เหมือนกัน เก็บไม่อยู่ นะความรักคู่เป็นเกษตรครับ ถ้าวันนี้ดาวคู่ดีนะ แต่ก็ยังเสียอยู่นะ ถ้าดูแบบเจาะลึกเลยเสียอยู่ให้ระวังในเรื่องของคำพูดเอกสารสัญญานิดนึงนะครับ ต่อมาชาวราศี กันย์ คนกันดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ยดาวพุธอยู่ปุตตะ งานใหม่ๆนะครับดาวหลายดวงแล้วร่วมกับดาวกาลกินี ก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาท ต้องให้รอบคอบดูงานให้ดีนะครับแต่ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่อย่างเต็มที่รวมถึงความรัก ต่อมาคนราศีตุล คนตุลดวงชะตาคุณต้องระวังความเสียหาย อาจมีเกณฑ์การซ่อมบ้านซ่อมรถ นะญาติพี่น้องไม่ค่อยดี นะครับบางส่วนนะ ในด้านการเงินเนี่ยวันนี้ก็มีโอกาสได้เงิน ของชาวราศีตุลนะครับ ต่อมาชาวราศีพิจิก คนพิจิกเนี่ยเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ส่วนด้านการเงินยังจ่ายอยู่อย่างต่อเนื่องระวังปัญหาด้านสุขภาพ นะครับต้องข่มใจไว้นิดนึงนะในด้านของ ถ้าสุขภาพเกี่ยวข้องกับ ลำไส้ช่องท้อง ต้องระวังไว้นิดนึง นะครับหรือปวดหัวไมเกรนนะ ต่อมาชาวราศีธนู คนธนูดวงชะตาคุณเนี่ยการเงินก็คึกคัก แต่ก็มีรายจ่ายระวังปัญหากับ เพื่อนฝูงด้วยนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็อย่าประมาท ในด้านการเงินวันนี้ครับ มีโอกาสได้เงินครับทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านนะ ต่อมาชาวราศี มังกร คนมังกรดวงชะตาคุณ <coughs> เรื่องงานเนี่ยนะครับคู่สัญญาช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงิน แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่วันนี้อารมณ์ก็จะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายใจโรเรนะครับดาวประจำตัวดาวพฤหัสก็เสียอยู่ นะให้ระวังนิดนึงรอบคอบอย่าใช้อารมณ์ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ ในด้านการเงินเนี่ยพระราหูเป็นเกษตรอยู่การเงินมั่นคงดีครับ ต่อมาชาวราศีกุมภ์ คนกุมภ์ต้องระวังอริศัตรูโดยเฉพาะผู้หญิง นะด้านการเงินเนี่ยอิทธิพลดาว พฤหัสปุตตะ นะการเงินก็มีโอกาสได้เงินครับประสบความสำเร็จ นะจะมีโชคตัวเลขที่นำโชคให้คุณเนี่ย มี1 3 6 4 50 50ครับ ต่อมาชาวราศีมีน คนมีนเนี่ยคุณจะมีลาภก้อนโตประสบความสำเร็จได้ลาภอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะมากมาย นะครับคนครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมนำลาภมาให้ อย่างเต็มที่มีความสำเร็จนะดาวประจำตัวคุณวันนี้ก็ดีนะ ทำอะไรก็จะสำเร็จทุกอย่าง ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานทุกอย่างก็ มีความสุข ของคนราศีมีนนะครับโอเคครบแล้วในดวงชะตา12ราศีท่านใดสนใจ ดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ